สวัสดีพี่น้องเกษตรกรทุกท่านจ้า เมื่อย่างเข้าฤดูฝนค่ะพี่น้อง ปัญหาของโรคพริกส่วนมากก็เกิดจากเชื้อราค่ะ หรือว่าโรครากเน่าโคนเน่า แต่สำหรับคลิปนี้ค่ะ PhaMam สิพาพี่น้องมาทำวิธีป้องกันค่ะโรครากเน่าโคนเน่าของพริกเนาะค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็กำลังออกหมาก นี่เป็นการปลูกในกระถางเนาะจ้ะ กำลังงามค่ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นพันธุ์สีม่วงจ้ะ อันนี้เป็นท่านเลนๆค่ะพี่น้อง รสชาติเขาสีกรอบแล้วก็หวานจ้า อันนี้ก็ทดลองปลูกเนาะจ้ะ เราสำหรับคลิปนี้ค่ะพี่น้อง เฮามาดูวิธีการป้องกันเชื้อราหน้าฝนกันจ้ะ เชื้อราหน้าฝนเกิดจากการที่ฝนตกติดต่อกันนานๆค่ะพี่น้อง ซึ่งในสภาพที่อากาศอ่าเขาเรียกว่าฝนเป็นกรดเนาะค่ะพี่น้อง เมื่อเขาตกติดต่อกันนานๆก็ทำให้น้ำเป็นกรด แล้วก็ดินเป็นกรด แล้วเชื้อรานี่ค่ะ เขาสิเจริญเติบโตในสภาวะอากาศที่เป็นกรด หรือว่าน้ำเป็นกรด ดังนั้น PhaMam สิพาพี่น้องมาใส่วิธีง่ายๆ ซึ่งบ่ต้องเสียเงินจักบาทค่ะพี่น้อง มาดูกันเลยจ้า ที่พี่น้องเห็นอยู่นี่ก็คือเป็นขี้เถ้าที่เฮาได้จากการหุงต้มในครัวเรือนเฮาค่ะพี่น้อง เมื่อได้ขี้เถ้ามาเฮาก็เติมน้ำลงไปค่ะ เจือจางเนาะค่ะ ซึ่งในตัวขี้เถ้าค่ะพี่น้องมีสารชนิดหนึ่งก็คือโพแทสเซียมจ้ะ เมื่อเขาเจือจางผสมกับน้ำแล้วทิ้งไว้ให้ตกตะกอน อ่า โพแทสเซียมก็จะมีค่าเป็นด่างค่ะ เนี่ยเขาเรียกว่าน้ำด่างจากขี้เถ้าค่ะพี่น้อง แล้วเมื่อเขาตกตะกอนแล้ว เฮาเอามือไปสัมผัสน้ำใสๆที่ได้จากน้ำขี้เถ้าจ้ะ เฮาจะได้สารชนิดหนึ่งที่เรียกว่าซิลิกา ซึ่งสารซิลิกานี่มีประโยชน์สำหรับพืชตรงที่ว่าช่วยให้พืชเจริญเติบโตได้ดีค่ะ ให้พืชแตกรากแตกยอดได้ดี ขั้วเหนียวและสำหรับพริกแล้ว เป็นการบำรุงให้พริกบ่มีปัญหาเรื่องอ่ายอดกุดใบด่าง หรือว่ามีปัญหาเรื่องรากเน่าของพริก นี่ก็เป็น เขาเรียกว่าภูมิปัญญาเนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็เฮาบ่ต้องเสียเงินจักบาทในการไปใส่ค่ะ ในเรื่องการนำไปใส่เด้อค่ะพี่น้อง เฮากะใส่วิธีเอามือไปสัมผัสน้ำขี้เถ้าจ้ะ ถ้ามีความลื่นมากๆ เขาเรียกว่ามีซิลิกาสูงเกินไป เฮาก็ต้องเจือจางน้ำเข้าไปค่ะ เพราะถ้าหากซิลิกามีความเข้มข้นมากเกินไป จะทำให้ยอดพืชหรือว่าดอกของพริกค่ะ อาจสิเกิดการลวกหรือว่าเกิดการเผาไหม้ได้ เพราะฉะนั้นเฮาก็ต้องเจือจางในการใส่เด้อค่ะพี่น้อง นี่ก็เป็นภูมิปัญญาง่ายๆชาวบ้านเฮาเนาะจ้ะ ซึ่งบ่ต้องเสียเงินจักบาทค่ะ ในการดูแลพืชผักสวนครัวเฮาค่ะพี่น้อง ข้อดีของการฉีดพ่นก็คือช่วยให้อ่าเข้าถึงยอดเนาะค่ะพี่น้องแล้วก็ลงไปที่พื้นแล้วก็รากของพืชได้ดีจ้ะซึ่งฉีดพ่นอาจสิฉีดพ่นอ่า สี่ถึงห้าวันต่อครั้งค่ะแล้วการฉีดพ่นควรสิเป็นช่วงเช้าอากาศที่มีความชื้นเนี่ยสิช่วยให้พืชของเราเจริญเติบโตและติดผลดกได้ดีค่ะพี่น้องเนี่ยค่ะ PhaMam ก็นำสาระดีๆมาฝากค่ะพี่น้องและสำหรับวิดีโอคลิปนี้ค่ะ ป้าแหม่มขอขอลาไปก่อนเด้อค่ะขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมและหากเป็นประโยชน์ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้พี่น้องเฮาได้รับชมไปนำกันเด้อค่ะพี่น้องสวัสดีจ้า